แต่เมื่อได้แล้วค่อยสิคาทิมมาเท่านี้นะ
อืม
ไปเฮ็ดให้พี่เข่าพัวค่อยน่ะ คิดว่าค่อยบ่ฮู้ซะบ่
ไผเฮ็ดให้ผีเข้านะปลุกเสกบ่
บ่าวแอนไปบ่ได้
ยันว่าอยู่ดอกเกยเขาเห็นงานพระอยู่ไสยันว่าเขาเตะที่มืดผู้แถวห้วยแถวห้องนะยันบ่เหลือจังเลยนี่ ยันบ่มีไผไปห้ามเขาอีกจังเลยนี่ ยันพี่ป้านะบ่เก่งจังเลยนี่น่ะ
ถามตรงๆถามตรงๆชาวใบ
อย่าไปเล่นกระทาพี่บ้านฮะเกย
เจ้าอยู่น้ำไอ้เทิดนะโมเมนต์ไอ้เทิดยังยามากอีแดงบ่ได้บ่
เอาแล้วสิสูบก็เรื่องของเราและผัวคอยสิไปเกี่ยวยัง
แสดงว่าเรายาบ่ได้บ่
คอยเป็นตำรวจแล้วก็ให้เราสูบกว่าพวกคอยพา
เนาะ
หลังจากที่สบาย
ทักทายสบายดี
เอาแล้วมาถามให้รู้เรื่องเลยพ่อแพทย์
อาละวาดอยู่บ้านตัวเอง
เฮ้ยสบายมาแล้ว
เอาเรามานั่งถามมันรู้เรื่อง
สบาย สบายดี มาพี่มาพี่นั่งพี่ก่อนกินยังนะไอ้กินน้ำไหนโอ้เขาวจันคูเขาวจันคูไอ้ชื่อมาเมื่อนั้นบ่ทันน้ำตาลครับ
เรื่องเลยพ่อแพทย์อย่าเว้านั้นเว้านี้ เข้าประเด็นเลย
อ๋อ
อย่าเว้าพื้นเข้าทางคู่
มาแต่ไสน่ะสบาย
ง่ายไป
ฮะ
เห็นนี่
ไอ้เทิดแล้วเป็นอะไรคือว่าให้ทีมงานไทยไอ้นะ
เราจะสั่งจับเมื่อเฮ้ยพวกใครมานะ
อ้าว
สู้เป็นหยังซะ
เออ
แล้วเขาผลิตได้ยังสะ
มาบ่ไอ้ฐานเจ้าเจือ
เอาก็เราสิจับพวกใครมาเฮ้ย
ไอ้เทิดนะ
เออ
โอ
เออนะ
้
ว่าดีๆ
ถามเรื่องทีมงานนี่นะ
ถ้าข่อยขายบ่มานะจึงให้ถ้าข่อย
เอาไปสิว
คือนะคอยอยากฮู้ว่าเป็นอะไรจังบ่ต้อนรับทีมงานเหตุผลนะคอยอยากฮู้ซ้ำนี่
สิเอาลาบงัวเข้าไปลาบให้กินเนาะ
เอา ก็ไปหามันเองตัว
เอาเจ้าอยู่น้ำคู่มือ
โอ้
มันสิเมื่อหาพระเยซูเดี๋ยวนี้นะ
ถึงไอ้เทิดตีอีกแล้วนี่เนาะจังนี้จังหันนะ
เอาสิยานยังค่อยทายากันพี่ปอบนั่นแล้วมันขันมายุงมาหยิงอยู่
เริ่มบ้าไอ้
เออพี่น้องเอ้ย
ไอ้เทิดก็ได้
ไอ้เทิดนักกว่าสาวใบแล้วตอนนี้
เดี๋ยวก็ว่าหาแล้วว่ามันเอาเอากล้องเข้าไปบังหมู่ไปแล้วนะ
อืม
ถ่ายใกล้อยู่โหลเนาะ
ขาใหญ่
เออ
เอ้ยอีตนแต่สาวใบพี่น้องเอ้ย
มันเสียงดังอยู่แล้วสบายนะ โอเคเลย
โคตรโฟอีหลี
กินแล้วบ่เข่าวนะฮะกินแล้วเข่าวนะ
บางครั้งชีเอาลาบงัวไปลาบสุกินเถอะบุยอมกิน
บ่สบาย
ถามแบบนี้พอลูกแพทย์เป็นอะไรจังบุยอมกินลาบงัวข่อยซื้อเข้าไปนะ
เอาไปชิว
เจ้าหนนะ
เจ้าหั่นนะ
เจ้าคือว่าบ่อยาก
เอาก็มันบอกว่ามาให้กินก็บ่กินเลยบ่พังพัวเลยสิพังไผพังหมาตัวใดซะ
ไอ้เทิดได้บอกเรานะ
ต้องพังพัว
ไอ้เทิดบอกแล้วกันแล้วว่าบ่อยากข่อยเว้านะ
เราก็บ่กินเนี่ยเจ้ากินเนาะเจ้าอยาก
เออ
อ่า
อันนี้อาเทิดบ่กินเจ้าบัดบ่กินน้ำโล
เป็นหยังจังเหตุผลยังบ่กินลาบงัวนะไอ้เทิดนะ
เราสั่งผู้กินลูกเล่าเฮ้ยลูกเราตายนะ
ถ้าข่อยบอกกินลูกแล้ว
มันบ่แม่นแล้วคนข้างๆบ้านแหละ
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
ถ้าเจ้าให้ว่าถ้าข่อยบ่ซื้อน้ำให้เจ้ากินว่านนี่บ่ข่อยได้เห็นในคลิปบ่น้อย
เอาเบาหน่อยนะมันแม่นบ่เราเข้าพระเยซูนะเบิ่งโลด
เป็น เป็นหยัง
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
คารามาบัดนี้น่ะ
เดี๋ยวเป็นหยังจังว่าว่าค่อย
ตีบักเทิดบ่สั่งกว่าบักอันนั้นน่ะ บักหน่อยน่ะ
จังว่าว่าค่อยบ่ซื้อน้ำว่านี่ทั้งๆที่ค่อยเอาเงินให้อยู่สิบพันให้ไปซื้อน้ำนะ
บ่ยอมเอาเนาะ
เป็นได้จังใช้ร้ายกันนะ
เอาสิไปทำคอยพี่ยังคอยไปชิวสิบ่
อ้าวเจ้าหันบ่ไปค่อยเอาเงินสิบพันไปซื้อน้ำ
เอาเมื่อคืนนี้บักหน่อยไปซื้อให้
เจ้าว่าโอ้ย
เจ้าเอาบักน้อยเลยบ่เดี๋ยวนี้
เอาก็อายคอย
เอออ้ายก็ต้องอ้าย
ถ้าคอยสิมาอยู่พุ่นคอยก็มาอยู่ได้น่ะ เขาสิปลุกตูบให้คอยอยู่นะอยู่พี่ค่อยล็อกไหว
ผู้ใดสิปลุก
เขาบ่ปลุกแล้วคันเจ้าเว้าบักไว้นี่
เฮือนคอย
พูด
เจ้าต้องเว้าอ้าย
เว้าแบบใดก็บ่มีผู้ปลุกนะ
ถ้าเบิ่งยังอาทิตย์หนึ่งเราสิมาเอาขี่รถใหญ่มาเอามาไปเกี่ยวข่าวอยู่ผู
เจ้าอั่นตั้งสติได้เลยเอ้ยเจ้าก็ได้
ตั้งสติแล้วนะคนยังมาทันได้ตายให้ตั้งสติแล้วได้อีก
แม่นนะ
ตายแล้วมันตั้งบ่ได้แล้ว
มีได้มาข้างบ้านนี่แหละบ่ตั้งสตินะ
เอาถามรีบไหมสองเส้นอันนั้นน่ะมันเสียรีบบ่รู้ว่าได
ก็มันเสียเลยแล้ว
แต่เจ้าบ่ได้นอนเฮือนบ่กลางคืนน่ะ
หรือแบกไปแลกถามตรงๆซะ
หรือ หรือมีคน หลักกลางเว้นบ่
เอาสิไปไล่กูใส่ละไพ่ละคายมาเท่าดีนะคนที่ซื้อนี่เงินในธงนี่ มีปะ
มีบ่เงินในถุงฮะ
มี
จงมาปั่นดีกว่าชนะ
เท่าเท่าใดเท่าใดเอาเบิ่งอยู่หั้นจักพัน
อ่ะมาปั่นคอยแน่นะ
แล้วมีบ่ผู้ขายมาเท่านี้นะ
บ่อึดแล้ว
มันก็บ่มีแล้ว
ข่อยแก้คกพร้อม ขายทั้งคกทั้งมาก
มันเบิดยุคมันล่ะขายมา แต่เก้าเห็นอยุคเขาแก่เขาไข่
อืม
ถามแล้วบอกเรื่องสบายนะ
แม่นแม่น
ผู้อยู่เบื้องหลังแม่นไอ้เทิด
ไอ้เทิดคือเราเว้าหั้นแหละบ่ฟังความผัวความไผว่ะ
พังงอมผัวพังงอมไผเราว่าอยู่ผัวบ่กินเราก็ยากอยู่เฮาก็
เออ ยากอยู่ยากอยู่
อยากให้เรากินอยู่สบายก็ได้มันทำบุจักในเฮ็ดเข้าใกล้บ่ได้ล่ะเด้
เออ
เอาเรายังเมื่อบ้านเราแล้วว่าเดี๋ยวนี้นะหรือว่าเราสิมาจับคนบ้านที่น้ำอ้อยพวกใครมานะบ่จัก
เราเราเมื่อเราเราไปแล้วบ่
เราสิไปแล้วแหละ เราลุกเลย
อืมลุกแล้ว
เออเราไปทางบุญค่อยลัดทางสวรรค์พี่เคยไปแจ้งตำรวจนะเอาหมดเลยทั้งแม่ทั้งลูกทั้ง
จำพ่อเจ้าจังนี้เห็นผัวปบเนาะ
ผู้ใดผู้ใดเอาหมด
ไอ้เทิดปุ๊บ
คันค่อยเห็ดนี่หมดเลย
ไอ้เธอปบไปแล้ว
ไอ้เธอสิปอบยังไพ่สิกาจับไอ้เธอนะจับนะแม่แล้วค่อยสิให้เอาเข้าเมืองส้นพวกกันจับเลย แล้วค่อยไปเคลียร์เองดอกเขาไปเอาเองนายคนนะมาเคลียร์เองใครจะไปจับเข้าเมืองสวรรค์ได้จังหน่อยหมดได้ค่อยเห็ดจังหน่อยนี่เออ
ทำไมเริ่มเลอะเทอะอีกแล้วเนาะ
พอสิว่าค่อยเมามาไอ้จังหน่อยนี่นะโก้ย
เมาผ่ามือไอ้เทิดข่อยว่าเจ้า
จะจังมาเดี๋ยวนี้เนาะ
เออถ้ามาถึงฝ่ามือบ่ลุกแบบนี้ดอก
ไอ้เทิดตีบ่ ฮะ
เทิดแล้วมีอันหิวอะไรสักอย่าง
บ่สบาย อืมเป็นโทษแล้วบ่บอด
หลอกบ่
บ่ได้ล็อกแล้วพู้ดึงแว่นเจ้าออก
ช่างเฮ็ดแท้ประวัติซบไว้
สัมภาษณ์ชาวใบโลก
บ่สบายไอ้เทิดบ่ได้ให้เจ้าบ่
เอาเราให้ก็มีแต่มาแล้วไปเข้าล่างเราให้เราให้นะแต่เมื่อได้แล้วค่อยสิคาที่มาเท่านี้นะ
อืม
ไปเฮ็ดให้พี่เข้าพัวค่อยน่ะ คิดว่าค่อยบ่ฮู้ซะบ่
อืมอืมอืม
ไผเฮ็ดให้ผีเข้าน่ะปลุกเสกบ่
บางเอ็นปากบ่ได้
ยันว่าอยู่ดอกเกยเขาเห็นงานพระอยู่ไสยันว่าเขาเตะที่มืดผู้แถวห้วยแถวห้องนะยันบ่เหลือจังเลยนี่ ยันบ่มีไผไปห้ามเขาอีกจังเลยนี่ ยันพี่ป้านะบ่เก่งจังเลยนี่นะ
ถามตรงๆถามตรงๆชาวใบ
อย่าไปเล่นกระทาพี่บ้านฮะเกย
เจ้าอยู่น้ำไอ้เทิดนะโมเมนต์ไอ้เทิดยังยาหมากอีแดงบ่ได้บ่
เอาแล้วสิสูบก็เรื่องของเราและผัวข่อยเขาสิไปเกี่ยวหยัง
แสดงว่าละยาบ่ได้บ่
ข่อยเป็นตำรวจแล้วก็ให้เราสูบกว่า พวกข่อยพากว่าอยู่แกงขันพวกลายบ่ได้อึดอย่ามานะผู้ที่เขาจับคนใดนะเป็นกระสอบผู้ตีคันสูบ
โอ้หลายเลย
เจ้าบ่ได้สูบได้โดนแล้วบ่เจ้า
สิสูบเป็นหยัง
อย่าอย่าสูบเด้ออืม
ได้โดนแล้วบ่ จักเดือนแล้วเจ้าบ่ได้สูบฮอดแล้วบ่อันเดือนหนึ่ง
ตั้งก็ตั้งงามซ้ำพู้
ไอ้ที่ล่างเครื่องแล้วให้ตัวดูดเขาไม่วัตถุอันโลมันเต็มไม่แห้งสองสามคลิปเต็มแล้วล่ะ
มันสิเกี่ยวกับหลังเครื่องเนาะซุมื้อนี้มันสิคือโทรศัพท์คือแต่เก่า
ล่างขยะน่ะก็ได้เนาะ
อื้อมันบ่ได้มันบ่ได้คือของตะกี้เด้
สองสามคลิปเต็ม
ลบบ่ขยะมันน่ะ
อยู่ในใส
หลังมันนั่นแหละ
เดี๋ยวเว้าพื้นโทรศัพท์เด้
นี่มันอยู่ในนี่นี่อยู่
อึบโอ
ไปนั่งห้ลังกล้องเบิดทุกคนแล้วพัด
ย เนาะพี่น้องเอ้ย
อ้าที่เถอะ
ท่านได้กินข้าวเที่ยงแล้วนี่เนาะสบาย
บ่
เสียความรู้สึกแห้งก่อนเอาเถิดเฮ็ด
เสียความรู้สึก
ตั้งใจจะมาซอยเพิ่นบ่ได้
แล้วคิดว่าถ้าข่อยนี่เขามารบกวนเราแล้วมาจากได้เงินน้ำลาวบ่ไอ้เถิดข่อยได้ยินเราเว้าว่าแล้วคือข่อยอยากได้แต่เงินเราว่ะ
แม่น
ที่ถ่ายลงไปก็อยาก
ถ้าเจ้าเคยเอาเงินน่ะจะข่อยบ่
อยากช่วยเรือนะถ่ายลงไปก็ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำให้ซื้อดินเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้แล้วบัดว่า
ถ้าเป็นแบบนี้แท้อ้ายก็สิบ่ได้ค่อยเข้ามาเด้อบัดนี้เด้อ
บ่เห็นความดีซัก บ่เข้าเลย
แม่น
บ่เข้าแห่งดีแล้วว่ะ
ก็โอเค
โดย
ยาสลบ
คันว่าพูดไม่ยากค่อยเราก็ตายไปเลยค่อยเศษให้เราขึ้นเราก็ยังขึ้นเลยนางเถืองน่ะเราเป็นแพทย์ตุ้มแหย่นะบ่แม่นซะบ่ก็ยังว่าค่อยเป็นลูกน้องพาเต็มยังว่ายังบ่เสืออยู่พาค่อยเมื่อลองเบิ่งดูเมืองสนบุรีน่ะ
ยาสลบ
ผู้ใดสิพาเจ้าเมื่อ
มันเชิดแล้วพามา
โก้ยเฮ็ดแนวบ่เฮ็ด
มีแต่ไอ้เธอเท่านั้นพาจะเมือนะ
เออพี่อันพ่อบักเถิดก็อยู่แถวสลิขลางนะไผสิบ่ฮู้พ่อเขาก็อยู่ทางเหนือผุนเราลัดอยู่ทางคำแกงขันผู้ทางบ้านสไลเหนือผู้ก็สิไปย่านหัวหัวแตกผู้ได้อีกแถวนี้นะเกย
เข้าไปนี่สุดยอดอะไรเขาคุยกับชาวใบในบ่ฮู้เรื่องเนาะ
เห็นว่าจับคอยมือนั้นอยู่จับจักเขาจับหาตายพี่สั่ง
ต้องให้ป้าแต๋วมาคุยเบิ่ง
คือเขาสิตาย
ดีป้าแต๋วมาแล้ว
บ่ได้บ่ได้
แล้วว่ะ
ป้าแต๋วมาจักหน่อยสิด่าป้าแต๋วช้ำนะ
แม่น
เอาสิได้เห็นยัง เขาไม่ได้ด่าคอย
สิเหลือบ่ขนาดไอ้น้อยอันชื่อน้ำให้แต่เทศเจ้ายังด่าแล้ว
นะลิงนี่
ไอ้น้อยนะบ่มีทางดอกเราว่าเราสิไปเสือนะเราบ่มีวันดอกว่าเราสิเสือคนง่ายๆนะไอ้น้อยนะกับเบื่อแหล่นะ
มาหันหมาใหญ่จะไปทางมา
เออ ไปสิเชื่อ
มาเชิดว่าว่าพวกหาว่ากับทีมงานได้คอยนะ
พอน้องแพรปากบ่ได้แล้ว
อึ้งนะ
สบายเพิ่นว่าพวกชนตีนก็เบิ่งในคลิปน้อยๆถ่ายวานนะในทางที่เฮาเข้ามาช่วยเหลือนั่นนะเจ้าสิพอใจบ่พอลูกแพทย์
อึ้งเลย
โอ้ยเสียความรู้สึกกันแล้วข้อยก็ได้
ฮะ
พอน้องแพรนั่งไห้อยู่
ได้ยินในเทิดเว้านั่นน่ะ
นั่งคิด
ในทางที่เฮาเข้ามาช่วยหั้นนะแล่นเลาะแล่นล่องจนว่าไปตามหาย้อนอย่างให้ได้อยู่กับลูกกับผัว อยู่สิได้สิยากแล้วบัด
ใต้รูแล้วเด้บัดนี้
ให้อยู่แล้วผัดว่าด่าทีมงานได้ค่อยจนว่ายับอยู่ด่าได้ค่อย
ขี่ไหลขี่ล่องติเอ้า
เมื่อวานนี้เอาเงินให้ไปซื้อน้ำผัดว่าอยากได้ห้าสิบผู้ผัวบ่ได้ห้าสิบบ่เอา
มื้อนั้นน่ะให้สี่สิบมื้อนั้นน่ะ
น้ำตุ๊กแปดพัน
บ่เรื่อง ว่าสิให้เพิ่นเฮ็ดอันนั้นแล้วพอได้ซื้อยาสูบเนาะพอ
ไปซื้อหยังคนห้าสิบ แล้วผัด
แม่น
น้องแพทย์
มาด่าทีมงานว่า
ให้เงินน่ะ
พวกห้านั้นบ่ซื้อน้ำให้
อยากได้แต่เงิน
เจ้าเป็นบ้าบ่จังเว้าปานนะข่อยเบิ่งคลิปข่อยก็เชียร์เขาบ่ซื้อข่อยก็จังให้แหละ
เอาเงินให้แล้วก็ไปซื้อเองเนาะ
อ่าแต่ว่านั้นได้ใช่ปะแตว
ถึกเลยนะ
ฮะ
ถ้าผมมักดีก็ปล่อยเขาไปนั่นนั่นแหละ
ก็แม่นอยู่ดอกปล่อยก็บ่เว้าเพิ่นคือบ่เว้าตามความจริงเขาก็เอาเงินให้อยู่แต่ถ้าข่อยนี่แล้วบ่ไปซื้อเว้าตามความจริงที่ข่อยเฮ็ดน่ะมันเป็นแนวใด
เราก็ฟังอยู่ได้อแสดงว่าเราหูอยู่เนาะ
มันผิดกฎ โลกบอกคันเว้าความจริง
บ่บดเดือดได้ดีนี่เรา
บ่แม่นข่อยเดือดข่อยบ่พอใจตั้งใจเข้ามาซอยหมู่เพิ่นด่า
เชียวเลยเจ้าก้มหน้าดีกว่าพระเอ้ย มันยังเขาจะมาจับเฮา
บอกพอน้องแบดก้มหน้า
เอาเงินให้แล้วก็ไปซื้อ แล้วเพิ่นเอาเงินให้แบกมา
อยากพัดอยากได้ไปอยากได้กว่า
คอยก็คอยไม่ได้เถียง เจ้าได้ยินคอยเถียงสิบอกคอยนั่งฟังอยู่ซื่อๆอยู่
นั่นแหละจัง
คอยเก็บคำคำเว้าไว้
เก็บไว้ไปพ้องไอ้เทิดบ่ไปบอกแล้วมารถ
ขอดไว้ในหัวใจนี่
แบบว่าเดือดดิ
โย่เฮ็ดแนวบ่แม่นข่อยเดือดได้
เบา เบาลิบ่เดือดดอก
ทั้งๆที่ทีมงานแล่นตั้งแต่ต้นจนจบจนบ่ได้นั่งบ่ได้นอน แม่นอยู่ว่าไปถ่ายเอาคลิปเอาอันนั้นคันบ่อยากช่วยสิมาถ่ายเจ้าเฮ็ดหยังผู้อื่นก็ทุกข์มีตั้งเยอะแยะ คนลำบาก
นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ
แม่นสิทุกข์เท่าใดให้เจ้าคันได้เมื่อบ่ต้นรับไผสิช่วยแต่เริ่มต้นพู้เนาะป้าแต๋ว
โดยโดยถึงแล้ว
ก็ข้อว่าลำบากหั้นแหล้วจังพากันห่มห่อเข้ามาช่วย
โอ้ยเข้ามาครอบครัวกันนะคอยไปได้จากว่าวฮอนนี่จากมาตัวได้ละให้เอาบักแมนนะบักแมนพี่บานะ
เริ่มเว้าละลายไป
แล้วจากมาตัวได้ละจับนะ
แท้หูจักอยู่ ยังลายอีก
ดีเลยบักเทิดเก็บคอยไหวนะ
ก็ย้อน
แล้วพวกใครมาอยู่บ้านที่น้ำอ้อยนะเขาว่าคอยเป็นสายสืบก็ค่อยเป็นตำรวจสัสๆโหลดสิเป็นสายสืบมาที่ใส่อีก
เจ้านะ
เอาโก้ย
หูดากนี่ <laughs> กูจะเป็นตำรวจตำดีพี่สั่งเว้าละไปวิทย์ต้องขี่รถมันเว้าแบบนะ
ยันเข้าบักป้องเข้าบักกี้นะปบคนละทางคนละทีบแล้วคันคอยเห็ดคันคอยบ้าบักเถิดเห็ดจังหน่อยนี่นะโก้พัดสิวาเนาะได้อีก พัดคอยมาเอาบัตรตำรวจอยู่เมืองส้นจังหน่อยพัดวาสิยานนี่คอยแคนคอมาแต่พูดอีก
ฮะบ่ถ่ายเลยไปถ่ายป้าออดไปใช่ก่อน
โอ้ยไปเจ้าก็
เฮ้อ
ขอโทษ FC เด้อที่คอยเดือดนี่บ่แม่นว่าเรียกร้องความสนใจจังซั่นจังซี่ดอก
ใจเย็นๆ เจ้าน่ะใจเย็นทุกคนบ่ได้เคยทำร้ายเจ้าเด้
มันแบบว่าเหลือใจอีหลีพี่น้องเลย
เจ้าต้องใจเย็นๆกับข่อย
ว่าวอะไรเบิ้งในแสงตะเวนนะมันตอบอยู่บนเวตาน่ะ
มันก็บ่เป็นแล้วเข้ามาช่วยเหลือแต่ละเทื่อบัดบ่เห็นความดีของกันเลย เว้าขออนุญาตนำข่อยชื่อเข้าให้ชัดมันยังฮู้ค่าของคน อันนี้ชื่อไอ้คนแท้ๆไปพุ่มด่าผู้ช่วยซ้ำเบื้องในพอแพทย์แล้วน้ำตาออกแล้วได้หาเราน้อยใจนะ
สิน้อยใจพี่ช่าง
อ้าว
คนเป็นแพทย์อะไรมาส่งมาหย่าคนนะรถไอ้เต็กระวังมาส่งนะนางเถืองนะ
พ่อลูกแพทย์นั่นนะเราเป็นคนที่
พอลูกแพทย์ลูกเพิดก็ยาแล้วคนลูกไปมีลูกพระแพทย์เห็นบ่อยู่บ้านดงพุน
ในมือนั้นนะ เห็น
ดงพุงนั่นก็ยังตายคือกันอย่าว่าวลาย
ให้เจ้าถูกไล่ออกนะฮะเห็นแต่เจ้าไล่ออกพ่อลูกแพทย์จนให้น้ำความมีตน แล้วผันมาเฮ็ดกับพ่อลูกแพทย์จนพ่อลูกแพทย์ให้อีกล่ะฮะ
ไปละพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีไปมีไปแล้วเหลืออดบ่บอด
มีไปว่างๆพี่น้องเอ้ยบัด
เจ้าอย่าให้แล้วร้ายบ่บ่
บ่แม่นให้เรา
เราถึกบงการนะ
เราสติดีอยู่แล้วแบบมาเฮ็ดกะลี
อ้ายพี่น้องเอ้ย
เราถึงวงการ
จัก
คือนำบ่อเทิดนั่นแหละพี่น้องเนาะที่เฮ็ดให้เราอ่าในนี้คอยเว้ากล่อมหั้นนะพี่น้องเอ้ยเราก็สิเลยตามผัว
แต่เขาอยู่แบบนั้น
น่าสงสารเราอยู่ดอกพี่น้องสาวใบแต่ว่า
บ่พังความกา
ตามบ่เทิดว่าซั่นซะ
เจ้าก็ซอยมานี่ก็
เฮ้ย
หลายแล้วเนาะ
พอสมควรแล้วเนาะ
สมควรแล้ว จนชีวาวิทย์พังไงได้นี่ อืมยังน้อยเดียวหนึ่ง
ข้าวน้ำซ้ำปลากินหมด
เสียความรู้สึกนำ
ว่า
โดย
ไอ้เทิดพี่น้องเอ้ยพ่อน้องแฝดก็ได้
สิซื้อเขามาให้
โดย
แล้วเพิ่นว่าบ่เอาเนาะ
เนาะโอเคพี่น้องคลิปนี้พ่อน้องแฝดก็สิได้
ในเมื่อเพิ่นบ่เอาเขาสิซื้อให้เฮ็ดหยัง
โดยโดย
ขอตัวจบไปก่อนจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์
หาช่วยผู้ที่ต้องการความ
กด
โดย
ช่วยเหลือเพิ่นน่ะว่าเนาะ
ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพ่อน้องแฝดในเด้อพี่น้องสบายด
อันนี้ช่วยไปกับเขาบอกของเขากับเด็ก
ี